สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ มี ลมมรสุมนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ พัดปกคลุม ทะเลอันดามันนะครับ อ่าวไทยนะครับ ตอนนี้มีกำลังอ่อน ประกอบกับ ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศ พม่านะครับ ผมเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ ผมรวมไปถึงทะเลจีนใต้นะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานี่ก็ ยังคงมีฝน ฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่นะครับ ต่อมานะครับผมภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จากที่ปรากฏก็สิเห็นได้ว่า ด้านตอนบนของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับบ่ว่าสิเป็น หนองคาย บึงกาฬนะครับ ผม อุดรธานีนะครับ ผมก็สิมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนหลายนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ พบกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดบึงกาฬนะครับ บนสุดเลยครับผม ส่วนพื้นที่อื่นๆยังบ่มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับผมเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับก็สิเห็นได้ว่า บริเวณประเทศลาวนะครับ ผมก็ มีฝนตกนะครับ ผมเล็กน้อยคือกันครับ ครับผมมื้อนี้นะครับ ผมก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ ส่วนหลายก็สิเป็นจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อุดร หนองคาย บึงกาฬนะครับ สกลนคร และก็นครพนมนะครับก็สิสังเกตเห็นได้ว่าฝนก็สิเน้นไปทางตอนบนของภาคนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้ให้ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับผม ครับมาเบิ่งคาดหมายเจ็ดมื้อข้างหน้านะครับผม ก็สิเห็นได้ว่านะครับผม ในช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับก็จะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ฝนก็สิค่อยๆลดลงนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวอยู่นะครับก็สิมีลดลงแหน่ในช่วงที่มีฝนแล้วก็เริ่มเพิ่มขึ้นในช่วงปริมาณฝนลดลงนะครับผม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็ทรงตัวครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยา